หลายคนก็น่าจะรู้ว่าบ้านเรานั้นก็ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะคะ ก็วันนี้นะคะเบลจะพาทุกคนเนี่ยไปจัดบ้านกับเบลแล้วก็จะมารีวิวของที่เบลซื้อให้กะเพราด้วย
กรุณาส่งคุณกะเพรา
เผาพลเด งงมากแล้วก็กะเพราเขียนผิดด้วยนะเบส
อืมเห็นบ้านของเยอะขนาดนี้นี่ปกติสะสมอะไรไหมไม่มี
สะสมขยะ รบกวนถ้าจะมาเยี่ยมกะเพรานะคะก่อนเข้าบ้านต้องมีของไม่งั้นไม่ให้เข้า และนี่คือ LaRochePosayTH EffaclarSerum นะคะ เป็นลายที่ช่วยเรื่องสิวโดยเฉพาะเลยนะคะ ลดพวกต้นตอของสิวทุกอย่าง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับเบลอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้แน่นอนก็คงอยู่บ้านเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเรายังไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตข้างนอกได้นะคะ แต่ว่าก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเอง แล้วก็คนส่วนรวมด้วยนะคะ ก็ด้วยสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้นะคะ เบลเข้าใจทุกคนแล้วรู้สึกว่ามันมันตึงเครียดแล้วมันหดหู่มาก แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเสพข่าวอย่างพอดีนะคะ คือดูแต่พอดี เพราะว่าตัวเบลเนี่ยก็เคยมีช่วงที่ดูทุกวันดูตลอดจนมันทำให้เราเหมือนแบบหดหู่อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองหาความสุขเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันให้ตัวเองบ้าง ซึ่งวันนี้ก็มี mission นิดหน่อยอ่ะแน่นอนเรามีคลิปเราก็ต้องมี mission ในการทำอะไรสักอย่างสิ ขอเท้าความก่อนดีกว่าว่าเราเคยบอกไปว่าเราอ่ะกำลังจะได้หมา น้องหมาพันธุ์คอกี้หรือว่าน้องกะเพรานั่นเอง น้องอ่ะใกล้มาเต็มที่แล้วนะคะ ซึ่งตัวเราอ่ะตื่นเต้นมากๆ คือด้วยสถานการณ์ที่มันแบบเนี่ยเราออกจากบ้านไม่ได้แล้วเรารู้สึกเราต้องการแบบอะไรเยียวยาหัวใจอ่ะ การที่มีตัวเล็กตัวน้อยไม่อยู่กับเราอ่ะก็รู้สึกดีมันน่าจะฮิวเราได้ เพราะว่าแค่เราดูรูปเขาอ่ะคือมันก็น่ารักมากอ่ะให้ดูเลย น่ารักมากคือเบลแบบคุยกับกะเพราทุกวัน ดูดิทุกคน น่ารักปะเฮ้ยหน้าเหมือนเราปะ แต่ว่าก่อนที่จะได้น้องหมาเนี่ยหลายคนก็น่าจะรู้ว่าบ้านเรานั้นก็ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะคะ ก็เลยต้องมีการจัดแจงพื้นที่ให้น้องเตรียมพร้อมรับน้องให้น้องมาวิ่งเล่นได้อย่างสบายใจโดยที่ไม่ต้องเตะของหรือว่ากัดของของเรานะคะ ก็วันนี้นะคะเบลจะพาทุกคนเนี่ยไปจัดบ้านกับเบลแล้วก็จะมารีวิวของที่เบลซื้อให้กะเพราด้วย งั้นไปกันเลยดีกว่า ไป มาค่ะจะมาพามาทัวร์นะคะ ว่า space ของกะเพราเนี่ยตอนนี้ก็คือแอบรกนิดนึงนะคะ ทาดา นี่มันอะไรกันเนี่ย ตรงนี้จะเป็น space ที่เราจะจัดวางของแล้วก็ทำให้มันโล่งที่สุดเท่าที่ทำได้นะคะ มา โอ้ยเกลียดการจัดบ้านที่สุดเลยอะไปเลย เรียบร้อยละ space เอายังไม่หมด หมดแล้วทุกคน อันนี้ก็คือเป็น space ที่กะเพราจะวิ่งเล่นนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมที่ตั้งคอก ตั้งพวกพื้นกันลื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะให้น้องเล่นอะไรตรงนี้ ก็พอมี space อยู่นะ อันนี้ที่อยู่ข้างหลังเบลข้างๆนี้คือสิ่งที่เบลซื้อมาให้กะเพรานะคะ และยังมีอีกมากมายที่เราท่องบนเว็บ e-shopping ต่างๆ เฮ้ยแล้วเพิ่งรู้ว่าของจะเป็นของหมาคือเยอะมากเลยอะและแต่ละอย่างอะคือราคาสูงทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ก็คือเป็นของที่เบลซื้อเองมาหมดเลยนะคะ แต่ว่าใครสนใจอยากสปอนเซอร์ก็ ดี เอ็ม มาได้นะคะ ของหมาหรือของคนรับหมดเลยนะคะ เฮ้ยแต่ก่อนจะไป unpack อะอยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังมากเลยอะมีวันหนึ่งเว้ยเบลอะรู้สึกว่า อยากเจอกะเพรามาก คือเราดูรูปเขาทุกวัน เราคุยกับเขาเกือบทุกวัน แล้วเราก็มีภาวะแบบรู้สึกขึ้นมาว่า เฮ้ยเรากลัวหมาไม่รักอะ แล้วเราก็ร้องไห้เว้ย กลัวเขาไม่รักเรา ก็เลยแบบปรึกษาพี่ยุ้ย พี่ยุ้ยคะ มันจะเป็นไปได้ไหม ถ้าสมมติเบลจะเอาหมามาอยู่กับเบลก่อนที่จะฉีดวัคซีนเข็มสอง เขาบอกว่า เออ พี่ว่าให้ครบวัคซีนสองเข็มก่อนดีกว่า แล้วเบลค่อยเอาไป มันน่าจะปลอดภัยที่สุด เอาที่น้องปลอดภัยที่สุดดีกว่า เบลก็เออ เห็นด้วย ถึงแม้ว่าเราจะแบบคิดถึงเขาจับใจ อยากจะอยู่กับเขาจับใจอะแต่ว่าความปลอดภัยสุขภาพเขาอะก็คือต้องมาที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นวันที่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือเราจะไปรับเขาละ ใช่ประมาณนั้นนะคะ ก็ โอ๊ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เรามาดูของหมาดีกว่าว่าเบลอะซื้ออะไรมาบ้าง เริ่มจากอะไรดีอะคืออันเนี้ยพี่ชายเบลอะส่งมาให้ แล้วมันจ่าดาวอะไรรู้ปะ
กรุณาส่งคุณกะเพรา
เผาพลเด งงมากแล้วก็คือกะเพราเขียนผิดด้วยนะเบสแต่ก็ขอบคุณนะคะที่ช่วยออกค่าสิ่งของให้น้องนะคะ
อืม
นี่เบลยังไม่ได้แกะเลยเนี่ย จะมาแกะดูว่าข้างในเป็นอะไร
นี่คือปกติอยู่บ้านคนเดียวเลยปะ
อยู่บ้านคนเดียวเลยค่ะ
เหงาไหมอ่ะ
เหงามากอะอยากมีคนอยู่ด้วยอะ
ถ้าวันนี้ไม่ได้มาแกะของกะเพราหรือจัดของให้กะเพราปกติทำอะไรคะอยู่บ้าน
ก็นั่งคิดงานนั่งทำงานดูซีรีส์ดูหนังอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตอะค่ะ
ตอนนี้อินอะไรอยู่บ้างไหมนอกจากกะเพรา
ตอนนี้อินการดูหนังดูหนังเยอะขึ้นมากๆจากแต่ก่อนเขาเรียกว่าอะไรอะหาความรู้เข้าตัวเองอะไรเงี้ยคือดูหนังมันก็ไปไป
อืม
adapt ใช้กับอาชีพเราได้อะไรเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
ดูแลตัวเองมากขึ้นดูแลหน้าดูแลผิวพรรณอะไรเงี้ย
เห็นบ้านของเยอะขนาดนี้นี่ปกติสะสมอะไรไหมไม่มี
สะสมขยะ ทุกคนคะช่วงนี้เบลเข้าใจว่าทุกคนอ่ะน่าจะสั่งของออนไลน์กันเยอะมาก ก่อนรับของหรือก่อนแกะของเนี่ยเราควรจะฉีดแอลกอฮอล์สเปรย์ทุกอัน save ตัวเองไว้ก่อน ตอนไปรับของก็ใส่แมสไปรับของ ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนรับแล้วก็รับของมาแล้วก็ฉีดอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความปลอดภัยนะคะ
กะเพรานี่คือเป็นเพศผู้หรือเพศเมียจ๊ะ
เพศผู้จ้า
เออ
โอ้มันคือข้อแกะเลยแล้วกันเนาะว่าเป็นยังไง
เออแกะเลย
คุยพอแกะของพวกเนี้ยฝุ่นมันเยอะ
ระวังนะอย่าเอามือไปโดนหน้า
เออเดี๋ยวสิวขึ้นนะ แต่ช่วงนี้ก็มีความแบบสิวขึ้นนิดนึงเพราะว่านอนดึกบ้างอะไรบ้าง
ใช่ นอนดึก เอ้ยมันดูดีนะ
ยังไม่แกะเลย ดูดีแล้วเหรอ
<laughs> ดูดีแล้ว
เดี๋ยวนะ อ๋อแล้วว่านี้มันคือพื้นแน่เลยอะ
ส่วนใหญ่คือเราซื้อของมาอย่างเดียวหรือว่ามีเพื่อนส่งมาให้กะเพราบ้างไหม
ก็นะตอนนี้กำลังขอร้องอ้อนวอนเพื่อนๆให้ซื้อของให้กะเพราอยู่นะคะ เพราะว่าตัวแม่มันก็คือแค่ซื้อของจำเป็นก็หมดไปเยอะแล้ว รบกวนถ้าจะมาเยี่ยมกะเพรานะคะ ก่อนเข้าบ้านต้องมีของไม่งั้นไม่ให้เข้า แต่หลายๆคนอาจจะคิดว่าเออทำไมน้องมาช้าจังน้องอายุเท่าไหร่แล้วหรอ น้องมีอายุเพิ่งจะสองเดือนนะคะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่เราก็คือสร้าง ไอ จี ให้นางตั้งนานละก่อนนางเกิดอะไรเงี้ย ก็เลยดูนานแต่จริงน้องยังไม่สองเดือนค่ะแปลว่าอันนี้
เท่านี้ก่อน
เท่านี้ก่อน มา อีกข้อนึงนะคะทุกคน
อันนี้คือที่ซื้อเองเนาะ
อันนี้คือที่ซื้อเอง แล้วดูไซส์คิดว่าใหญ่กว่าดีมากๆเลยอะ
ไม่เสียงมาดูมันต้องประกอบด้วยอะ
เฮ้ยมันยากแล้วว่ะ นี่กูซื้ออะไรมาเนี่ย เฮ้ยเฮียมันใหญ่ได้เลยว่ะ ทุกคนเราลาไว้ก่อนดีกว่าว่าน้องจะมาอีกหลายวันนะ จริงๆอันเนี้ยมันคือคอกเด็กเว้ย เราซื้อ baby grade ให้ให้แบบสุนัขเรา อันนี้คือไอแกะได้ไหมเนี่ย ขออนุญาตลาเว้นนะคะทุกคน อ่าต่อไปของชิ้นนี้นะคะ
ต่อ
เป็นของชิ้นที่แบบมีราคามากที่สุด และเราต้องซื้อหลายแผ่น เพราะว่าเป็นแผ่นกันลื่น คือหมาพันธุ์คอกกี้เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงสะโพกตอนที่มันโตขึ้น เพราะว่าขามันสั้นอะไรเงี้ย ถ้ามันเดินในพื้นกระเบื้องหรือว่าพื้นไม้อย่างเงี้ย มันจะเจ็บสะโพกได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีแบบแผ่นรองลื่นไว้อะไรเงี้ย แล้วเขาบอกว่ายี่ห้อเนี้ยดี แต่จัดของแบบเนี้ยฝุ่นมันเยอะต้องระวังสิวขึ้น
ใช่
ช่วงนี้ก็ขึ้นง่ายเหลือเกิน เออเข้าใจแล้วทำไมมันแพง มันนุ่มอ่ะ แล้วมันแบบมันแบบคุณภาพมันดีอ่ะ
ไหนดูความหนาอ๋อ
เฮ้ย แค่จับของก็เหนื่อยละ ถ้าน้องมากูจะขนาดไหนเนี่ย
ทำตัวเป็นกะเพราสิ
รู้ป่ะมันนอนยังไง มันนอนหงายอย่างงี้เว้ย แล้วก็
จริงเหรอจริงป่ะนี่ถามจริง
จริง ขาแม่งพากันอย่างเงี้ย แล้วมือไปอย่างเงี้ย แล้วมันนอนตาเหลือกเหมือนเบลเลยอ่ะ เอ๊ะ ดีหรือไม่ดีวะ ที่เราหน้าเหมือนหมาต่อค่ะ
เพิ่งเป็นรูปเป็นร่างแค่พื้นเองค่ะ
อันนี้คือเบาะน้องนั่นเอง ซึ่งลายมันน่ารักมากเลย มันคือเบลมากเลยทุกคนลายเนี้ย เฮ้ย มันดูเข้ากันดูน่ารักมากเลย แล้วก็มีของ มีของเล็กน้อยที่เราซื้อมา อันนี้พี่ยุ้ยบอกให้ซื้อมานะคะ อันนี้เป็นที่อาบน้ำแห้งของหมา
ก็เหมือนแชมพู dry spray ของเราไหมเบลใช้บ่อยไหมจ๊ะ
ใช่ ตายละ แม่ก็ไม่สระผม ลูกก็ไม่อาบน้ำดีจริงๆเลย ไม่ คือเขาบอกว่าแบบเวลาน้องมาตัวเล็กอะอย่าเพิ่งให้อาบน้ำแบบอาบน้ำเลย เขาก็เลยใช้อันนี้ แล้วก็อันนี้คือชุดที่เพื่อนซื้อให้
อุ้ย
อโลฮามาก แล้วก็หมวกน้อง
โอ้โห
น่ารักมาก
Ready for a
Pawsome Adventure แล้วก็อันนี้คือปลอกคอ
awesome adventure และ
เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ สายจูง มันต้องคล้องกับปลอกคออีกที ซึ่งปลอกคอเราอะสั่งมาละ
อืม
แต่ว่ายังไม่ได้ ก็เผื่อพาน้องไปเดินเล่นอะไรอย่างงี้นะคะมีแค่นี้หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ไหนๆเราก็กางมาละ เราว่าเราตอกเลยดีกว่านะคะ แต่ว่าจะใช้เวลานิดนึง โอเค อ่ะ เริ่ม
รับบทตายแล้วหนึ่งยังไง
ใช้พลังงานเยอะมากเลยอะกะเพราเธอต้องรักฉันด้วย
ลุก
โอเค คือเมื่อกี้เราพยายามจะต่อคอกนี้นะคะ ซึ่งเราต่อไม่สำเร็จ แต่ว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันมีบางล็อกที่มันแบบไม่เข้าอ่ะ แต่ว่าตอนนี้คือไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก
อ่าระหว่างพักไหนเมื่อกี้บอกว่าอินซีรีส์หรือหนังอะไรเงี้ยมีอะไรแบบเมาส์หน่อยเพื่อให้คนในช่องเคมีแบบเอ้ยดูตามเบลว่าเบลคิดว่าแบบตอนนี้อินหนังเรื่องอะไรซีรีส์อะไรบ้าง
คือตอนนี้พยายามจะดูหนังแบบหนังเก่าๆอ่ะ หนังปีหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าห้า ไปเลยอ่ะ คือเบลอ่ะไม่ค่อยชอบดูหนังแอคชั่น จะชอบดูหนังพวก rom-com ตลก หรือไม่ก็หนังแบบหนังอบอุ่น ซึ่งล่าสุดที่เราดูเรื่องหนึ่งไปเราชอบ Before Sunset มันเป็นหนัง หนึ่งเก้าเก้าห้า คือมันเริ่มจากการที่เบลอะดูเรื่อง Notting Hill คือเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบที่ดีมาก เบลก็พยายามจะหาหนังคล้ายๆ Notting Hill รู้สึกเราอินอะเราแบบมันเหมือนได้เสพบรรยากาศประเทศบ้านเมืองเขาในยุคนั้นด้วยอะแล้วรู้สึกเราก็อยากจะลองแบบดูหนังเก่าๆเผื่อเราได้เอาไปใช้ในการแสดงของเราด้วย อย่างที่บอกกันนะคะว่าช่วงนี้ฝุ่นเยอะเป็นภูมิแพ้จัดบ้งจัดบ้านสิวมันก็ขึ้นนะคะ ก็คือมันเริ่มเห่อะจากครั้งที่แล้วที่เราทำ everyday makeup look นะ
อืมไหนเล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบดูแลตัวเองยังไง
เบลพยายามจะมาสหน้าให้ at least สามครั้งต่อ week อะไรเงี้ย และควบคู่กับการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับสภาพผิวณตอนนั้น อย่างเช่นตอนนี้คือเบลมีสิวมีผดอะไรอย่างเงี้ย เบลก็จะใช้เซรั่มหรือใช้ครีมที่มันช่วยลดพวกสิวที่มันอักเสบให้ผลักสิวมันออกมา ซึ่งล่าสุดเบลมีตัวช่วย
พาไปดูหน่อย
ปะไปดูกันว่ามันคืออะไร ขออนุญาตขายของนะคะทุกคน และนี่คือ La Roche-Posay EffaclarSerum นะคะ เป็นลายที่ช่วยเรื่องสิวโดยเฉพาะเลยนะคะ ลดพวกต้นตอของสิวทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการผลัดรอยสิวออกไป สลายสิวอุดตันนะคะ หรือว่าลดโอกาสที่สิวจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย ซึ่งเหมาะกับเบลในช่วงนี้มากๆนะคะ ทั้งเครียดทั้งนอนดึกเนี่ยสิวมันก็ขึ้นมา เพราะฉะนั้นเบลเนี่ยต้องสลายสิวออกไป แล้วก็ลดโอกาสที่สิวจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกด้วยนะคะ คือเบลขอแนะนำเลยนะคะ เพราะว่าเบลใช้มาแค่ week เดียวเนี่ยยังรู้สึกว่าสิวอ่ะมันผลักออกมาได้ดีมากๆ พวกรอยก็ดีขึ้นด้วยนะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าอยากจะเห็นผลให้ดีที่สุดเนี่ยควรจะใช้เป็นเวลา ยี่สิบแปด วันเป็นต้นไปนะคะ ก็พวกเรื่องสิวอะไรเนี่ย คุณพี่เขาเอาอยู่จริงๆ อ่ะ ขออนุญาตทำเหมือน beauty vlogger นะคะทุกคน La Roche-Posay Effaclar Serum ตัวนี้ นี่ สุดยอดเรื่องการแก้ต้นตอของสิวมากๆทุกคน นอกจาก สาม อย่างที่เบลบอกไปนะคะ texture เขาเนี่ยยังซึมง่ายซึมไวอีกด้วยนะคะ นี่จะให้ดูนิดนึงนะ อ่ะ ปึ๊บ ก็คือเป็นเนื้อเซรั่มเลย ใสๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน อันนี้คือจะทาหลังมือให้ดูก่อน ว่ามันซึมไวมากจริงๆ กลิ่นก็ดีด้วยนะ กลิ่นแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อย นี่เสร็จแล้ว เฮ้ยแป๊บเดียวเอง เข้าเนื้อแล้วอะไม่มีความเยิ้มไม่มีความเยิ้มอะไรเลย สุดยอดมาก มาเราจะมาทำการ drop บนหน้าให้ดูนะคะ อืม แป๊บเดียวไปละ ซึมไปละ
เฮ้ยคนละซึมปะเนี่ย
happy อะเวลาแบบ ได้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วแบบเห็นผลอะมันทำให้เรามีแรงในการดูแลตัวเองมากขึ้น นี่พูดจริงนะเนี่ย
อืม
ปึ้ง เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเบลจะแชร์รูป before and after ทุกคนดูนะคะ ว่ามันมีความแตกต่าง ถึงแม้ว่าเบลจะใช้ไปแค่ week เดียวเท่านั้นนะคะ ยังไงใครที่เป็นสิวอยู่ หรือว่าสิวกำลังจะบุกมาแล้วเนี่ย แนะนำเลยนะคะกับตัวนี้ La Roche-Posay Effaclar Serum ตัวนี้นะคะ จบทุกปัญหาเรื่องต้นตอของสิวเลยค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขายของเรื่องความงามเรื่องผิวคุยเรื่องผิวไปที่เรียบร้อยแล้ว เบลขอไปจัดเก็บขยะที่เราทิ้งร่องรอยไว้ก่อนนะคะ งั้นเบลขอไปจัดขยะก่อนนะคะ
นะคะ
อย่างนี้ถ้ากะเพรามาเลียนานี่ไม่กลัวเป็นสิวนะ เพราะว่าเรามี
เฮ้ย
La Roche-Posay Effaclar Serum จบทุกปัญหาสิว
เออ
เออ
วันนี้เป็นไงจัดมุมให้กะเพรา
เหนื่อยมาก แต่ว่ารู้สึกว่าแบบตื่นเต้นแล้วรอไม่ไหวแล้วที่จะเจอกะเพราอ่ะ ความฝันที่เราอยากจะได้หมาพันธุ์เนี้ยมานานอ่ะ แล้ววันหนึ่งมันกำลังจะเป็นของเราแล้วอ่ะ ดีใจมากอ่ะ คือเป็นลูกอ่ะ เพราะว่าเนี่ยที่ซื้อมาคือเป็นคอกเด็กนะ
วันนี้ก็คือจัดมุมให้กะเพราแล้วแล้วมีโอกาสที่จะจัดห้องตัวเองให้เราดูบ้างไหม room tour กับ Kemisara อะไรอย่างเงี้ยมีคน request อยู่นะ
เอาเป็นว่าใครอยากให้เราทำ room tour นะคะ คอมเมนต์กดดันเรามา แล้วเราจะจัดห้องให้เร็วที่สุด โอเคปะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเฝ้ารอกะเพรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีคลิปเกี่ยวกับกะเพรามาแน่นอน แล้วเดี๋ยวมาอีกเยอะแน่นอน เดี๋ยวทำ playlist ให้กะเพราเลยนะคะทุกคน ฝากขอบคุณหลายๆคนที่แบบเอ็นดูกะเพรานะ เพราะว่าเบลสร้าง ไอ จี ไว้เนี่ย ทุกคนก็เหมือนแบบอยากเจอกะเพราแล้วอะไรอย่างเงี้ย ยังไงก็ติดตาม ไอ จี กะเพราได้นะคะ นี่กะเพราตัวจริงต้องมีโอสามตัวนะ เอาละค่ะ ก็ทุกคนนะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วย ดูแลทั้งจิตใจแล้วก็ดูแลทั้งผิวพรรณบนใบหน้าด้วยนะคะ ส่วนใครนะคะที่มีสิวหรือว่ามีปัญหาเรื่องหน้าเนี่ย อย่าลืมนะคะ ฝากไว้ด้วย La Roche-Posay EffaclarSerum นะคะ ตัวเดียวจบเรื่องปัญหาสิวค่ะ ยังไงก็อย่าลืมดูแลตัวเองดูแลใจ ดูแลทุกอย่างด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้จนจบนะคะ แล้วก็อย่าลืม subscribe comment กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอันใหม่ๆของเบล ส่วนคลิปหน้าเบลจะทำอะไรนั้นก็รอชมกันนะคะ ส่วนวันนี้ต้องขอลาไปพักก่อน บ๊ายบาย ไปพักก่อน เหนื่อยมาก โอ้ย